ปรินดาบ้างเป็นหลานสาว อันนี้เป็นธาลัสซีเมีย
ค่ะ
อาจารย์ธาลัสซีเมียช่วยย้ำให้อีกครั้งได้ไหมฮะว่าเป็นโรคเกี่ยวกับอะไรครับ
อันนี้ก็เป็นโรคเลือดนะคะ
อืม
ก็อันนี้เป็นกรรมพันธุ์นะคะ
ครับ
ก็มันจะทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยแตกง่าย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ ก็จะทำให้ซีดอ่อนเพลียอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่โลหิตจางไหมฮะ
มันก็เป็นโลหิตจางชนิดหนึ่งนะคะ
อืม
แต่ว่าโลหิตจางชนิดนี้มันเม็ดเลือดแตกเนี่ยมันจะมี เหล็กเนี่ยหลุดออกมาอยู่ในกระแสเลือดค่อนข้างสูงอะไรเงี้ย
ครับ อืม ของน้องปรินดาที่เป็นนี่คือธาลัสซีเมีย
ค่ะ
รุนแรงแค่ไหนครับ
ก็เป็นตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ
เป็นตั้งแต่เกิดอาการเป็นยังไงฮะ
ค่ะ ก็อ่อนเพลียไม่มีแรงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ทำงานอะไรก็ไม่ไหวอะค่ะ
ทำงานก็ไม่ได้
ต้องอยู่บ้านอย่างเดียวอะค่ะ
ไม่มีแรง โดนออกมาข้างนอกไปเรียนหนังสืออะไรได้ไหมฮะ
อ๋อได้ค่ะ แต่ว่าทำงานอะไรไม่ได้อะค่ะ
ออกแรงไม่ได้เล่นกีฬาไม่ได้
ไม่อะค่ะ
ถ้าทำแล้วเป็นยังไงฮะ
ก็มันไม่มีแรงค่ะ มือไม้ก็อ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ยกของทำทำได้มากสุดคืออะไรฮะ
ก็ล้างจานอะไรธรรมดาเนี่ยค่ะ
โอ
กวาด้บ้านยังไม่ค่อยมีแรงเลยค่ะ
โอ้โห
เหนื่อย
อืมอืมในทางการรักษาต้องทำยังไงบ้างครับอาจารย์อภัยครับ
ค่ะ
โดยปกติเขาก็จะ รักษาโดยเพิ่มการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะ
อืม
เขาก็จะให้พวกวิตามินพวก folic acid หรือว่า
ครับ
ในบางรายที่อาการรุนแรงมากๆก็อาจจะมีการเติมเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมสาเหตุที่เป็นเป็นเพราะอะไรครับ
ก็เป็นกรรมพันธุ์นะคะ
อ๋อ
ซึ่งคนทางเหนือกับคนทางอีสานจะเป็นค่อนข้างมาก
ที่เขารณรงค์กันว่าก่อนที่จะ
แต่งงานมีลูก
แต่งงานควรจะไปตรวจ
ไปตรวจค่ะเพราะว่าบางคนถ้าเป็นพาหะเป็นแค่พาหะเนี่ยมันจะไม่แสดงอาการของโรคจะไม่มีอะไรให้เราเห็นเลย
ครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพาหะสองคนมาแต่งงานกัน
เอาล่ะจ๊ะเอ๋
ก็อาจจะเจอ ลูกที่ คลอดออกมาแล้วเป็นโรคเลย
อืม
นะคะแต่ว่าถ้าคนหนึ่งเป็นพาหะคนหนึ่งไม่เป็นอะไรเงี้ยนะคะโอกาสที่
อืม
จะเป็นโรคเนี่ยไม่มีมันก็จะมีพาหะอยู่คนหนึ่งอีกสามคนไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่ว่า
อืม อืม
ถ้ายิ่งตัวพ่อเป็นลูกเป็นโรคเลยอย่างเงี้ยนะคะตัวแม่ก็
ครับ อ่า เป็น
เป็นพาหะ
อ่า
เพราะฉะนั้นโอกาสที่ลูกจะไม่เป็นพาหะเลยก็ไม่มีก็จะเป็นโรคซะสามคนอีกคนหนึ่งก็เป็นพาหะ
โอ้โห <laughs> ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่
มัน คือคือมันจะหนักค่ะยิ่งถ้าเป็นโรคทั้งคู่นี่ก็ไม่สมควรที่จะมีลูกเลย
อืม ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนเอาไว้สำหรับหนุ่มสาวคู่ใหม่นะครับที่จะมีบุตรก็ควรจะไปรักษาหรือตรวจก่อน
นะฮะ
ในการรักษาจริงๆคุณหมอบอกแนะนำยังไงฮะ พอรู้ว่าเป็น
ก็ ก็ทานยาค่ะ
ให้ทานยา
ค่ะ
แล้วก็ไม่ให้ออกแรง
ค่ะ
ก็สบายนะ
<chuckles>
ดูเหมือนจะดีนะ
ไม่ดีอะค่ะ <chuckles>
มันมันเพลียยังไงฮะช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยนะ
ก็อ่อนแรงอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีแรงอะ
คือ จะอ่อนเพลียแน่ๆ เพราะว่าเม็ดเลือดแดงเป็นเม็ดเลือดที่ ทำหน้าที่นำออกซิเจนและอาหารไปเลี้ยงเซลล์
อืม
ถ้าเม็ดเลือดแดงจำนวนน้อยลง
อืม
การเอาอาหารหรือเอาออกซิเจนไปให้กับเซลล์ส่วนต่างๆ โดยเฉพาะเซลล์กล้ามเนื้อที่ต้องใช้
ครับ
เวลาเราจะเดิน เวลาเราจะยกแขนยกขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อันเนี้ยมันก็น้อยลงใช่ไหมฮะเมื่อได้
อาการมันจะเหมือนคนอดข้าวสักสามมื้อ
คงจะอย่างนั้น
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงสมองคิดไม่ได้
<chuckles>
หูตาลาย
ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้เลย
ค่ะ
ทรมานไหม
ทรมานค่ะ
แล้วแล้วหาทางแก้ยังไงอะฮะ
ก็ทานยาไปเรื่อยๆอะค่ะ แต่มันก็แค่บรรเทานิดหน่อยเลยค่ะ
อืม กินพวกเครื่องดื่มบำรุงกำลังช่วยไหม
ไม่อะค่ะ
ไม่ไม่มี
เพราะว่าหมอเขาไม่ให้ทานนะคะ
อ๋อหมอก็ไม่ให้ทานด้วย
ค่ะ
แล้วทำยังไงฮะท้อแท้ขนาดไหน
ก็สู้อะค่ะ <chuckles> แต่ก็ท
ทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่หายเหรอฮะ
ค่ะ
เอ่อผมขออนุญาตเรียนถามอาจารย์ครับว่าบั้นปลายของคนที่เป็นธาลัสซีเมียอย่างเงี้ยฮะ มันพออย่างอย่างของน้องปรินดาเนี่ยเป็น มันจะมีอาการรุนแรงขึ้นไหม
อ๋อเอ่ออันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเป็นโรคหรือไม่เป็นโรค คือของน้องของน้องนี่หมอหมอบอกเป็นโรคหรือว่าเป็นแค่พาหะ
อืม ของปรินดาเป็นหรือเปล่าฮะ
คือเป็นพาหะมันจะไม่แสดงอาการแต่ของน้องเขาค่อนข้างแสดงอาการนะคะ
ถือว่าเป็นเลยใช่ไหมฮะ
ก็ก็ค่ะก็อาจจะเป็นโรค
เป็นค่ะ
อ่าถือว่าเป็นเลย
เลยค่ะ ซึ่งอันนี้ถ้าสมมุติว่าดูแลร่างกายให้ดีทานอาหารให้ดีทานยาตามหมอสั่งทานวิตามินอะไรก็อยู่ได้เหมือนคนปกติ
อืม อ๋อแต่
ยกเว้นยกเว้นคนที่เป็นโรคเนี่ยที่อาจจะต้องใช้ยาไปจับเหล็ก แล้วก็จะต้องกินวิตามินสูงสำหรับคนที่เป็นโรคนี่อาจจะอายุไม่ไม่ยืนเจ็ดสิบแปดสิบปีอะนะคะ
อืม อ่าฮะ
อ่าแต่ว่าถ้า
แต่ใช้ชีวิตอย่างคุณหญิงคุณนายเลยนะฮะ
อ่าแต่ว่าถ้าดูแลร่างกายให้ดีอะไรอย่างนี้
อืม
มันก็อยู่ได้แบบคนปกติได้
อืมก็ดูเหมือนดีนะนั่งเชิดเชิดเลิศเลิศไปไม่ต้องออกแรงไม่ต้องทำงานเนอะเออใครถามอะไรก็บอกฉันเป็นธาลัสซีเมียฉันทำไม่ได้
ค่ะ
ดีไหม
ไม่ดีค่ะ <chuckles>
ไม่ดีนะไม่อยากเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ <chuckles>
เอ ออ่ะเสร็จแล้วยังไงฮะใครบอกว่าบิมช่วยได้
ก็น้าขายอยู่ค่ะ น้าแนะนำ
น้าก็คือ คุณศรีไพร
ค่ะ
คุณศรีไพรบอกว่ายังไงฮะ
ก็แนะนำบีมนะคะ
ให้ลองทานดู
ค่ะ
สีอะไรครับ
สีเขียวอะค่ะ
สีเขียว
ค่ะ
อ่าฮะทานยังไงครับ
ก็วันละสองเม็ด เช้ากลางวันเย็นอะไรค่ะ
วันละสองเม็ดมื้อละสองเม็ด
ค่ะ มื้อละสองเม็ด
เช้ากลางวันเย็น
กลางวันเย็นค่ะ
อ่าฮะ พอเริ่มทานไปสักเท่าไหร่ถึงเห็นความเปลี่ยนแปลง
ประมาณเดือนสองเดือนนะคะ
ประมาณเดือนสองเดือน
ค่ะ
เห็นเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรก่อนเลยฮะ
ก็รู้สึกดีขึ้น
อืม
ก็มีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะสดชื่น
อืมฮึ อืม
ตาก็ไม่ค่อยเหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคืออาการที่น้องเขาเล่าให้ฟังมาตอนแรกคือตัวจะเหลืองตาจะเหลือง
ค่ะ
ดูซีดเหมือนคนมีเลือดน้อย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผิวพรรณก็ไม่เปล่งปลั่ง
ค่ะ
ตามสมควรแก่วัยสาวถูกไหมฮะอ่าแต่พอทานไป
ค่ะ รู้สึกดีขึ้นค่ะ สดใสอะไรเงี้ยตาก็ไม่เหลืองอะค่ะ
อืม อือฮึ เอ่อเพราะอะไรครับอาจารย์พิเชษครับ
คำถามนี้ ตอบค่อนข้างยาก
อืม
นึกว่าคุณจะไม่ถาม
อ้าว
แต่เมื่อคุณถามก็จะตอบ
ก็ทุกคนก็อยากรู้อยู่ฮะ
ประการแรกทีเดียวที่ชัดๆนะครับ
ครับ
แคปซูลของเราเนี่ยจะมีสารอยู่ตัวหนึ่งนะครับ คือเรียกว่า จี เอ็ม วัน จี เอ็ม วัน เนี่ยมันมีความสามารถในการจับ จับกับเหล็กนะฮะที่เรียกว่าคีเลตกับเหล็ก
ครับ อืม
แล้วก็เอาไปเหล็กไปทิ้ง
อืม
คนที่เป็นทาลัสซีเมีย
เหล็กจะสูงอ่าฮะ
เลือดจะแตก นะฮะฮีโมโกลบินจะแตก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะปล่อยเหล็กจากฮีโมโกลบินออกมา ก็อยู่ในกระแสเลือด
อืม
ซึ่งจะเป็นส่วนที่ทำให้ร่างกายของเราอ่อนแอนะครับ
เออ
เมื่อเราจับเหล็กตรงนั้นแล้วเอาไปทิ้งซะ
ครับ
ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น แล้วจากการที่กินหกเม็ดต่อวัน ผมเชื่อว่าคงจะมีความสามารถในการไปกระตุ้นให้มีการสร้างเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นนะฮะ
อืม
ซึ่ง ทั้งเม็ดเลือดขาวทั้งเม็ดเลือดแดงละผมว่ามันมีการกระตุ้นไปทำให้มีการสร้างเพิ่มขึ้นมานะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ
อืม
และที่สำคัญผมคิดว่าจากจากแคปซูลตรงนั้นน่ะมันคงจะทำให้เราทานอาหารมากขึ้นด้วยหรือเปล่า ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคครับ
คือทำให้ทานได้มากขึ้น
ค่ะ
ใช้ชีวิตได้ตามปกติมากขึ้น
ค่ะ
ปกติคนเป็นทาลัสซีเมียเนี่ยอาจารย์ครับเอ่อจะจะมีอาการมีหายไหมฮะหรือ ลดน้อยลงหรืออะไรยังไงไหมฮะ
อ๋อเอ่อหายจากโรคคงไม่เพราะอันนี้มันอยู่ในยีน
อืม
หรือคนที่เป็นพาหะก็ก็จะไม่หายจากการเป็นพาหะนะคะเพราะมันมันจะ
มันจะมีเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงไหมฮะ
อ๋อมันมันเพิ่มไม่เพิ่มขึ้นหรือน้อยลงหรอกค่ะเพราะว่าเวลาเขาแบ่งเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นแบบว่าคนที่เป็นโรคก็คือยีนยีนนี่มันมีสองสาย
อืม ครับ
อ่าถ้าคนเป็นพาหะเนี่ยมันมีอยู่สายเดียวที่ผิดปกติแต่ถ้าคนที่เป็นโรคนี่มันเป็นทั้งสองสาย
อืมอ่า อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันถึงถ่ายทอดไปหาลูกหลานได้ไงฮะแต่ทีนี้อาการจะรุนแรงหรือไม่รุนแรงมันอยู่ที่ว่าเราปฏิบัติตัวตามแพทย์แพทย์สั่งไหมกินยาตามกำหนดไหมทานอาหารที่ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ คืออยู่ได้
อยู่ได้
ไม่ตาย
ค่ะ
แต่ไม่สบาย ถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
ครับ ผมอยากจะเสริมนิดนึงนะครับ
ครับ
ธาลัสซีเมียเนี่ยเราเคยมี ผู้ป่วยที่เป็นเด็กนะฮะ
ครับ
แม่ก็มาเล่าให้ฟังว่าจากการที่วันแต่ละวันเนี่ยเขาจะคลุกอยู่ในบ้านไม่ยอมไปทำอะไรนะหลังจากใช้น้ำมังคุดได้สองอาทิตย์เขาออกไปวิ่งเล่นเตะฟุตบอลนะครับก็สาเหตุ สาเหตุชัดๆแน่ๆก็คือว่าในน้ำมังคุดเนี่ย มีสารอยู่ตัวหนึ่งอยู่กลุ่มหนึ่งเรียกว่า hydroxy acid นะครับ
ครับ
hydroxy acid เนี่ยคุณสมบัติทางเคมีของมันก็คือว่าจะไป trap จะไปดักจับเหล็กได้อย่างรวดเร็วมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็จับเหล็กออกจากเลือด
อืม อ่า ครับ
แล้วไปขับทิ้งซะเพราะร่างกายก็แข็งแรงประการที่หนึ่งประการที่สองเขาพบว่าเด็กคนนี้ ไม่จำเป็นต้องไปให้เลือด
อืม
บ่อยเท่าที่ควรก็แสดงว่ามีการสร้าง
สร้างเม็ดเลือด
เม็ดเลือดแดงขึ้นมา
อืม
อันนี้คือจากน้ำมังคุดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะบอกว่าถ้าเป็นธาลัสซีเมียน้ำมังคุดน่ะน่าจะช่วยได้ดีกว่าแคปซูล
ครับ อ๋อได้ปรับสูตรไหมฮะอย่างที่อาจารย์บอก
เพราะว่าทานควบคู่กันค่ะ
อ๋อคือทานคู่กันทานยังไงฮะสูตรของคุณปรินดา
ค่ะ ก็วันละถุงเลยค่ะ
วันละหนึ่งซองเลย
ค่ะ
ช่วงเช้า
กินทั้งวันนะคะทาน <laughs> แบบทานแบบว่า
อ๋อคือ เดี๋ยวจิบเดี๋ยวจิบเอ่อว่างก็ทานแต่มื้อก็ยังเป็นสีเขียว
ว่างก็ทานค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช้ากลางวันเย็น
ค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ดีแล้วค่ะ
ผ่านมากี่กี่เดือนกี่ปีหลังจากที่ทานไป
ตอนนี้ห้าหกปีแล้วค่ะ
ห้าหกปีแล้วกลับไปหาคุณหมอตรวจไหมฮะ
ค่ะ อ๋อไปค่ะ
อ่าแล้วคุณหมอรู้สึกยังไงฮะ
ก็ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ปกติ
ไม่มีแล้วหมายถึง
ไม่ไม่ไม่จางแล้วค่ะเลือดปกติ
เม็ดเลือดปกติ
ค่ะ
คุณหมอวินิจฉัยอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
เออ จะบอกหายไหมฮะไม่น่าหาย
ผมว่าคงจะมีการสร้างเลือดขึ้นมาแทนละมั้งนะครับ
อืมอืม
เร็วกว่าเท่าเท่ากับที่มันมันแตกไป
อ่าฮะอ๋อแต่คุณหมอก็บอกว่าสภาพเลือดอยู่ในสภาวะปกติ
ค่ะ
ไม่มีความผิดปกติแล้ว
ค่ะ
และพฤติกรรมในชีวิตมีอะไร ยังยังผิดปกติอยู่ไหมฮะ
ก็ไม่มีแล้วค่ะก็
วิ่งเล่นได้
ทำงานแล้วค่ะตอนนี้ก็อยู่โรงงานเข้ากะได้ทำอะไรได้เหมือนคนปกติค่ะ
เออก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้วนะ
ค่ะ
คืออยากจะรู้ว่าหายไม่หายหยุดกินบิม หยุดไหม
ไม่ค่ะก็ทานเรื่อยๆอะค่ะ
เออใครจะไปเสี่ยงแล้วฮะอาจารย์ ไม่เอาหรอกฮะอยู่ดีๆจะหมดเรี่ยวหมดแรงไม่ชอบนะแต่ทุกวันนี้ก็คือดำเนินชีวิตได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้ชีวิตคู่นิดหนึ่งถูกไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องการมีบุตรนะครับเพราะว่าอย่างน้อยตัวเองก็รู้แล้วนะครับจะได้ไม่ส่งต่อให้กับลูกหลานนะครับเอาละครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจากออบริชบิมไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแลและจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้นตามธรรมชาติครับ